ครับ XL Street นะครับ ลองเลย อ๋อ โอเคอยากลั่นทักมาเลยครับ มันพ้นเขตหมู่บ้านก่อน นี้ครับเป็น 2.2 นะครับ XL Street นะครับผมปี 2021 นะครับ จอซิง 2.5 นะครับผมยืนยันได้ครับ รีแมพดูดอัดไฟล์ผ่าน OBD นะครับผมจูนสดทุกคันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคันที่ รถใหม่ที่สุดแล้วที่ผมเคยทำมา พอก่อนข้างหน้ามันถนนไม่ดี หอมปากหอมคอครับผม สเต็ปใช้งานแอบซิ่งนะครับ เดี๋ยวมาค่อยมาลองจอดออกกันที่หลัง มาครับรถบ้านแอบซิ่งครับ XL Street 2021 ครับ ผม ไป โอเค ยังไงพี่
รู้เรื่อง
โอเคไหม
เย้ใช้ได้แล้ว
แล้วถ้าขับช้าๆเดี๋ยวลองขับ test แบบขับใช้งานดู ลอง test ขับใช้งานดู ถ้าขับช้าๆก็เด้าไหมขับง่ายไหมแบบชิวๆอะไรเงี้ย ขับยากไหม
ต้องลองเกียร์สองลูก ไม่ต้องแกะ
คันเร่งเป็นไงครับ หนืดไปปะ
ไม่เหนือพอดีแล้ว
หรือไวเกิน
เร่งปกติ
จะไปลองถนนก่อนต่อไหม test ถนนต่อไหม
เสียงแล้ว
test ถนนต่อก่อนก็ได้งั้นตรงขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปกลับรถยูเทิร์นนู้นเอา ขับนิ่มไหมเหมือนรถโรงงานเลยนะ โอเค บอก test แบบธรรมดา <laughs> โอเครู้เรื่องครับส่งงานครับผมเต็มเต็มหน่อยเต็มเต็มตีนหน่อยเมื่อกี้ขับแบบ แหม กักอะไรก็ไม่รู้ รอรถพ่วงไปก่อนก็ได้พี่ รอไปก่อน โอ้ใจเย็นดิ ไหลก็ได้ไหลก็ได้เอาเต็มตีนเลยพี่ เออต้อง feel นี้ดิ โอเคพอเดี๋ยวโดดสะพานพี่ เบา